เนี่ยแถวนี้ทั้งหมดเลยครับ ถูกกินด้วย หนอนแน่นอนอย่างนี้นะครับ อ่านี่เจอแล้วนะครับเพื่อนเนี่ย นั่นแหละครับเขาจะปรับสีเข้ากับใบถั่วเลยนะครับ เนี่ยคือหนอนนะครับ หนอนที่มันมากัดกินนี่แหละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเลาะ สวนแปลง ถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะมาดูว่ามันมี อะไรมากัดกินไหมมันสมบูรณ์ไหมนะครับ อ่าเขาขึ้นค้างกันหรือยังนะครับ ได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ในช่วงนี้ต้องมาดูแลเรื่อง สวนถั่วฝักยาวบ่อยๆนะเพราะว่า ถั่วฝักยาวนี้อายุเขาก็ สองเดือนเนาะ สี่สิบห้าวัน ประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับก็ได้ผลผลิตนะครับในช่วงที่เรากำลังบำรุงเขาเนี่ยครับเราต้องมาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ย การให้น้ำ การป้องกันนะครับเราก็จะมาดู ผมมาดูทุกวันนะครับเพราะว่า พืชพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดไปนะครับ ในช่วงที่เขากำลังเติบโต อยู่นี่นะครับ ก็จะทำให้ต้นเขาไม่สมบูรณ์เราก็จะไปส่งผลให้กับ ลูกผลของเขานะครับ อย่างเป็นใบหงิกใบงอ นะครับ ธาตุอาหารไม่พอ มีศัตรูพืชมากินอย่างนี้นะครับ ดังนั้น ในช่วงที่เรากำลังที่จะต้องการ ลูกผลของเขาใน ระยะอันสั้นๆนี่นะครับ เราก็จะต้องดูแลเขาเอาใจใส่เขาอย่างอย่างดีนะครับ ไม่งั้นเราก็จะ มีโอกาสขาดทุนนะครับ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับเขากำลังจะ ขึ้นค้างแล้วนะครับ ในยอดของเขาเนี่ยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ อ่าขึ้นแล้วครับเขาก็จะเกี่ยวขึ้นไป หา ตาข่ายนั่นแหละครับ อันนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ยัง ไม่แตกยอดออกมานะครับเขาอาจจะเป็นเรื่อง ธาตุอาหาร ดิน ที่มันแน่นอะไรประมาณนี้นะครับเขาไม่พุ่งนะครับยอดเขาไม่พุ่งนะครับ อีกอย่างตัวนี้จะ รู้สึกจะเอามาใส่ที่หลังนะครับมาลงที่หลัง นี่นะครับ เขาก็จะ ขึ้นไปหาตะข่ายขึ้นค้างเลยนะครับ ทุกต้นนะครับ ยี่สิบห้าวันนะครับยี่สิบห้าวันนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ พอประมาณนะครับ อามาดูนี่นะครับ ตัวนี้มี ใบ ถูกแมลงหรือหนอนกัดกินนะครับ เนี่ยแถวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาดูว่ามันเป็น หนอนลักษณะยังไงนะครับ เนี่ยแถวนี้ทั้งหมดเลยครับ ถูกกินด้วย หนอนแน่นอนอย่างนี้นะครับ อ่านี่เจอแล้วนะครับเพื่อนเนี่ย เนี่ยตัวเขียวๆนี่คือ อันนี้เห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นนั่นนั่น นั่นแหละครับเขาจะปรับสีเข้ากับใบถั่วเลยนะครับ เนี่ยคือหนอนนะครับ หนอนที่มันมากัดกินนี่แหละครับกินแล้วก็ เนี่ยขี้เขาในตัวขี้ดำๆเนี่ยนะขี้ใส่เลยครับ เราจะมาเอาออกนะครับ เนี่ยศัตรูพืช เขาก็จะมีอย่างนี้นะครับเขาก็จะมากัดกินใบ นี่ใบนี่แหว่งหมดเลยครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ขนาดฉีดยาไปได้แค่สองวันนะ ก็ยังมาได้เลยเนี่ยตัวเขียวๆนี่นะ เดี๋ยวหาอะไรมาใส่สักหน่อยเก็บมันออก
สุดยอดแท้
อืม เนี่ยนะครับ ต้องเอาอีกสักหน่อยเนาะ
อืม
บ่อยๆหน่อยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ อ่านั่นนะครับ อันนั้น ในอีกตัวหนึ่งนี่อยู่นี่
ต้องมาเลาะดูด้วยนะ
นี่กินแล้วขี้ใส่นี้นะครับตัวนี้นะครับหนอน
นี่
อ่ามันปรับตัวเข้าหา อันนี้เลยนะครับ มันมีอีกไหมนะมีขี้อยู่หรือมีตัวเดียว
มีตัวเดียว
เนี่ยนะครับถ้าเกิด ทุกเช้าก็จะเดินมาดูนะครับ กัดแหว่งหมดแล้วครับ
นี่ไงตัวนึงนี่
ไหนตัวไหน
แอบอยู่นี่
อ่าน่ะเห็นไหมมันก็ไปอยู่ในตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ อ่าไม่ธรรมดานะครับ นี่ตัวหนึ่งจะมีไหมนี่เห็นขี้มันอยู่ในนี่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 ตัว อ่านี่นั่นเห็นขี้ไว้อยู่ในใบอ่อนมั้ยนะ อืม นี่ใบอ่อนเล็กๆตัวนี้ เออนั่นแหละเห็นมีไหม
นี่ไง
นั่นเห็นไหม เขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ
ม้วนอยู่
เขาจะไปอยู่อย่างนั้นเลยครับเขาก็จะไปกินใบอ่อน ก็จะมีทั้งตัวเขียวๆด้วยและตัวสีดำๆนะครับ
นี่กำลังจะเข้ามานี่ไงดูที่ยอดเลยนี่
นั่นนะครับ ถ้ามีใบหงิกงอนี่เขาก็จะมาอยู่นะครับ อันนี้คือศัตรูพืชตัวสำคัญเลยนะครับ ในเมื่อพวกนี้เข้ามากัดกินใบอ่อนนี่แหละคือศัตรูพืชของพวก ถั่วฝักยาวนะครับ จะพามาดูวันนี้นะครับ ใบแหว่งใบแหว่งหมดเลย นะครับ
ต้นไหนที่มีขี้ มันมีอยู่แล้วตัวมัน
ครับแล้วก็จะหาดูอย่างนี้นะครับ ครับวันนี้ก็พามาดู ถั่วฝักยาวนะครับ มันก็มีแมลงกินนะครับ มีหนอนนะครับหนอนหนอนหนอนตัวเขียวมันก็จะมีสอง สองลักษณะนะครับคือมีหนอนตัวเขียวกับ หนอน ตัวสีดำๆนะครับ ก็จะมากินใบอ่อนนี่นะครับ ใบก็จะแหว่งนะครับ ถั่วก็ขึ้น จะขึ้นค้างแล้วนะครับ เริ่มจะขึ้นค้างทุก ทุกต้นแล้วนะครับก็มีบางต้นนะครับที่มันยังไม่ ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ดินแน่น หรือธาตุสารอาหาร ไม่พอนะครับ อีกอย่างผมเอามาลงทีหลังนะครับ หลายต้นอยู่แต่ถ้าต้นที่มัน เอามา ปลูกพร้อมกันมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชม ใน ช่องเกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ ในเรื่องถั่วนี้ผมก็มือใหม่อยู่ นะแต่เราก็ ทำตามขั้นตอนนะครับการดูแลการให้ปุ๋ย การป้องกัน นะครับ ก็มาเพื่อนๆก็มาติดตาม ผลงานของผมต่อไปนะครับว่าผมจะ ทำได้ประสบผลสำเร็จไหมเหมือนกับฟักทองไหมนะครับ เราก็จะต้องทำหลายๆอย่าง เราอยากรู้เราก็ต้องลองทำดูนะครับ เพื่อนใหม่เข้ามานะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งดำนะครับเพื่อจะได้ ติดตามคลิป ที่ผมดูแลพวกพืชผัก ในช่องของผมนะครับ เพื่อนเก่าเข้ามาก็คอมเมนต์ ไว้ในใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม